เอามา มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PlaiMam Channel ค่ะ นี่ค่ะพ่อใหญ่อาบน้ำกันนะคะ
นี่เป็นการดูแลช้างชรานะครับช้างแก่ อันนี้วัยหกวัยหกสิบกว่าปีนะครับ นี่คือช้างตัวผู้ เรียกช้างชรา วัยหกสิบวิธีการดูแลนะครับ เราพามาอาบน้ำถูตัว นะครับเพื่อได้ออกกำลังกาย พาเดินมาแล้วหนึ่งรอบ ให้ได้ยืดเส้นยืดสายนะครับ วันนี้ฝนก็จะมา อากาศร้อนอยู่แป๊บเดียวฝนก็จะตกอีก นะครับได้ผ่อนคลายนะครับ นี่คือช้างไทยของเรานะครับผม
ดูข้างหลังเลย
วัย หกสิบกว่าปีนะ พ่อใหญ่ขุนช้างหกสิบกว่าอ้วนมากนะครับ รุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยพ่อใหญ่ขุนช้างกินขาดเลยนะเพราะว่าพ่อใหญ่ขุนช้างแก่แต่ว่า อ่าอ้วนสมบูรณ์
ที่มาไหน
โอ้ใช่ใช่ โอ้
อาบน้ำเย็นๆนะคะกับพ่อใหญ่ขุนช้างนะคะ พ่อใหญ่โบกมืออ่าทักทายแม่ด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ ถูได้ โลกันไองอนซอเนี่ย เนาะ โลไองอนซอ
น้ำไม่โอ้
หอมนะ
เอาเชื่อมันดีเลย ยาแล้ว
สี่โมงเลย
ค่อยทำให้ไอ้ ไอ้
เกตยามบอย เกตยามบอย
ต้องเครื่องหมดวัด เตรียมโต๊ะ จากช้างที่ เคย มาก่อนเคยผอมนะครับ ตอนนี้อ้วนมาก
พ่อใหญ่ของเราอ้วนมากๆเลย
เราพา ช้างมาอยู่ในช่วง ภาษาว่าเราเรียกบั้นปลายชีวิตนะครับ ที่เกษียณงานแล้วก็มาอยู่กับเรานะครับผมก็ดูแลเป็นอย่างดีเหมือนญาติผู้ใหญ่นะครับเหมือนญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเลยนะครับ นะครับ ตัวอย่างสบายใจ นี่คือของขวัญที่แม่ๆทุกท่านมอบให้นะครับ สำหรับพื้นที่ไว้ลายใบบุญที่แม่ๆร่วมเมตตานะครับผมจนทำให้ช้างได้อยู่อย่างสบายอย่างนี้นะครับผมต้องฝากขอบคุณ เอฟ ซี ของ ช่องพลายหม่ำทุกท่านนะครับที่ มอบความสุขให้น้องช้างแบบนี้นะครับ
เหมือนพ่อใหญ่จะรับรู้นะพ่อใหญ่ยกมือขอบคุณ <laughs> ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ ที่มอบความสุขให้กับน้องช้างนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันพลังมดนะคะ
นี่คือเป็นความสุขที่ช่อง พลายหม่ำได้รับแล้วก็น้องช้างได้รับนะครับผมก็คือความสุขของช้างนะครับ เป็นของขวัญของแม่ๆทุกท่านนะครับที่ร่วมกัน นะครับ ทำวันนี้ให้เป็นจริงนะครับผม
หลบกล้องอีกแล้วเขาหันเดิน <laughs> ไปทางโน้นอีกแล้ว
ถือเอาไว้ทันด้วย
ถูอย่างเมามันเลยนะคะ พ่อใหญ่อ้วนมากนะคะสมบูรณ์มากนะคะวัยหกสิบปีนะคะ อยู่ในวัยเกษียณแล้วนะคะ อ้วนตันมากๆเลยนะคะ
ไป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  ช้างชราก็เลยได้ดูแลเป็นอย่างดีนะครับผมได้รับการดูแลอย่างดีเลย แต่ว่า ใน จักรี
นี่ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ ลมพัดเย็นๆแดดอ่อนๆนะคะ
ฟ้าสวยมากวันนี้
อันนี้ค่อยจะชัดเท่าไหร่
อาจารย์เลือกร้อนนะครับ
ฮะ
อาจารย์เลือกร้อนคือหลายเรื่อง
ไอยอนนะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาชม ช่องไฟหม่ำของเราครับอาบน้ำก็ใหญ่ครับวันนี้
มาช่วยกันอาบน้ำให้พ่อใหญ่กันนะคะ ถูตามซอกตามมุมทุกมุมเลยนะคะพ่อใหญ่อาบน้ำได้สะอาดมากเลยนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อแม่ทุกท่านนะคะผู้ที่รับชมอยู่ในขณะนี้ทุกๆท่านเลยนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามเพิ่มมากขึ้นด้วยจ้า
เออ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ Thank you very much for watching. See you here again, please. Bye bye. พบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ.